ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกหก เดือนที่นะครับดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในตำแหน่งราชาโชคในช่วงกลางกลางเดือนมิถุนายน แล้วก็ไม่ได้โคจรเป็นราชาโชคอย่างเดียวไปโคจรอยู่ในเรือนลาภะด้วยนั่นคือความเฮงประการที่หนึ่ง ความเฮงในประการที่สองนั้นนะครับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของคุณเองก็ไปอยู่กับดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภหรือเรือนลาภะแล้วได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เท่ากับว่ามีดาวที่เป็นมงคลถึงสองดวงโยกหลังลัคนาในตำแหน่งที่เรียกว่าเรือนลาภะ ซินแสหมิงต้องอธิบายให้ละเอียดครับใครที่ติดตามฟังกันมาโดยตลอดนะครับวิชาความรู้เหล่านี้นำเอาไปใช้ประโยชน์ได้ฟังไว้เถอะนะครับ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะเป็นสิงห์ที่โชคดีในเรื่องของการเงิน ใครที่เคยติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังมาก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้การเงินจะขยับดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ จะมีทั้งเงินที่คุณได้เป็นปกติอยู่แล้วจะมีทั้งเงินที่คุณจะได้ใหม่ลาภลอยหรือจะมีเงินเข้ามาในหลายหลายทิศทาง วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านี้อาจจะจุกจิกหงุดหงิดนิดนึงนะครับบริวงบริวารอาจจะทำให้เหนื่อยใจจุกจิกอึนๆอารมณ์เสียอยู่บ้าง แล้วก็จะมารับทรัพย์ในช่วงวันที่หกจนถึงวันที่สิบ ใครที่เป็นสิงห์แล้วทำงานเป็นฟรีแลนซ์ทำงานเป็นตัวกลางซื้อมาขายไป มักจะได้ลาภผลที่ดีเสมอต่อไปจนถึงสิบเอ็ดจนถึงสิบห้า ช่วงนี้การเงินก็จะดีมากติดต่ออะไรก็จะได้ผล นะครับมีโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจให้ก้าวหน้าไปในทิศทางที่ควรจะเป็น พอยี่เอ่อพอสิบหกจนถึงยี่สิบช่วงนี้เป็นเรื่องความรักแล้วนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์หวังใจได้ว่าน่าจะมีเรื่องรักๆเข้ามาแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ค่อยเปิดเผยนะเออนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เองซึ่งเป็นตัวแทนความรักก็ไปอยู่ในเรือนวินาศแต่ดาวเจ้าเรือนความรักดาวเจ้าเรือนในจริงๆเนี่ยมันคือดาวราหูนี่แหละมันไปอยู่กับดาว พฤหัสซึ่งเป็นราชาโชคน่าจะมีคนมารักมาชอบมาถูกใจกันแต่ว่าไปกันแบบโลโปรไฟล์ดีกว่าไม่ต้องไปหวือหวาหรือเปิดเผยมากนะนะครับพอยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้าช่วงนั้นจะมีชื่อเสียงนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีชื่อเสียงงานจะทำให้คุณเป็นที่รู้จักมีความสำเร็จมีความโชคดีมีความเจริญก้าวหน้าในหลากหลายทิศทางแตกต่างกันไป แล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกถึงความปิติสิ่งที่น่ายินดีความสบายใจอะไรในหลากหลายๆอย่างทีเดียวแหละในช่วงยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกจนถึงสามสิบนะครับช่วงนั้นการเงินการทองจะขยับดีขึ้น มีโอกาสจะได้บริวารใหม่ๆบริวารเก่งๆมาช่วยงาน เป็นช่วงที่คุณศึกษาหาวิชาความรู้ใหม่ๆเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกกำลังเขาเรียกว่าอยากจะใฝ่รู้นะครับในสิ่งใหม่ๆศาสตร์ใหม่ๆเพื่อนำมาใช้ประโยชน์หรือให้ตัวเองมีความรู้สึกว่ามันได้นำสิ่งที่คุณนั้นได้รู้ได้ศึกษาเรียนรู้มาใช้ประโยชน์ได้อย่างดี ลัคนาราศีสิงห์นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องความรักนะครับผมว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ย สิงห์ที่ยังโสดน่าจะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งนะเป็นการคุยอยู่บนพื้นฐานของความถูกอกถูกใจ เป็นมิตรภาพที่ดีเป็นความรู้สึกพึงพอใจสบายใจที่ได้คุยกัน และจะสานต่อกันไปในรูปแบบใดก็ว่ากันไปเถอะนะครับส่วนสิงห์ที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ระวังจะมีเรื่องจับผิดอะไรกันนะ อย่าลืมว่าถึงแม้ว่าดาวดีหลายตัวแต่เสาก็เล็งลักอยู่นะ และดาวเกตที่ทับลักเนี่ยบางทีมันมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดจากความหึงหวงจากความจับจากการจับผิดอะไรกันนี่แหละก็ขอให้ดูกันให้ดีก็แล้วกันโชคดีครับ สำนักมังกรทองนะครับซินแสหมิง เรามีนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายนะครับให้กับผู้ที่สนใจอยากจะได้เลขเบอร์มงคลเหล่านี้ไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่าน เบอร์มงคลจะยิ่งเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นถ้าเบอร์นั้นเหมาะกับวันเดือนปีเวลาเกิดของเราท่านใดสนใจนะครับติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี at masterming หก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  ขอให้โชคดีทุกท่านครับ